นิทานก่อนนอน เรื่อง
ผู้ชายกับนาฬิกาพกเรือเก่า ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมท่าเรือร้างในยามเช้าหมอกบาง มือของเขากำแน่นรอบนาฬิกาพกทองเหลืองเก่าที่มีรอยขีดข่วน เหมือนผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน เสียงคลื่นกระทบเสาไม้ผุพังทำให้ความทรงจำที่เขาพยายามลืม ค่อยๆไหลกลับมาอย่างช้าๆ นาฬิกาเรือนนั้นไม่เพียงบอกเวลา แต่ยังเก็บซ่อนเรื่องราวของเรือเก่าลำหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล นาฬิกาพกเรือนนี้เคยเป็นของพ่อ ซึ่งหายสาบสูญไปพร้อมเรือสินค้าในคืนพายุใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน ทุกครั้งที่เขาเปิดฝานาฬิกา เสียงติ๊กตอกเบาๆ คล้ายหัวใจของใครบางคนที่ยังไม่ยอมหลับใหล ภาพเรือเก่าที่ลอยฝ่าคลื่นมืดดำในคืนนั้น ปรากฏชัดในความคิด ราวกับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เขาไม่แน่ใจว่านี่คือความทรงจำหรือคำเชื้อเชิญจากอดีต เมืองท่าแห่งนี้เปลี่ยนไปมากจากวันที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ร้านค้าเก่าปิดตัวลง เหลือเพียงโครงไม้และสนิมเหล็กที่ยืนหยัดท้าลมทะเล ผู้ชายเดินผ่านตรอกแคบๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นเกลือและน้ำมันเครื่อง ความรู้สึกผิดบางอย่างกดทับหัวใจเขา เมื่อคิดว่าตนเองหนีจากที่นี่ไปนานเกินไป เขาเช่าห้องพักเล็กๆ ใกล้ท่าเรือ หน้าต่างมองเห็นซากเรือเก่าที่ถูกทิ้งให้ผุพังอยู่กลางน้ำยามน้ำลง ทุกคืนเขาวางนาฬิกาพกไว้ข้างหมอนเหมือนเครื่องราง เสียงลมทะเลพัดผ่านทำให้เขาฝันถึงเสียงหูเรือที่ดังยาวและเศร้าสร้อย เช้าวันหนึ่งเขาตื่นขึ้น พร้อมความรู้สึกว่ามีใครบางคนเรียกชื่อเขา ชายชราผู้ดูแลท่าเรือจำเขาได้ตั้งแต่แรกเห็น ดวงตาขุ่นมัวคู่นั้นมองนาฬิกาพกในมือเขาอย่างตกใจราวกับเห็นผี ชายชราบอกว่าเรือลำนั้นไม่ได้จมอย่างที่ทุกคนคิด แต่หายไปพร้อมบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีก คำพูดนั้นทำให้ผู้ชายรู้สึกหนาวเย็น แม้ยืนอยู่กลางแดด ในคืนฝนตกหนัก นาฬิกาพกหยุดเดินในเวลาตีสองตรงกันพอดีกับวันที่เรือหายไป เขาพยายามเขย่าและไขลานแต่เข็มก็ไม่ขยับ เสียงฝนกับฟ้าร้องผสมกันเป็นจังหวะประหลาดที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เขาเริ่มสงสัยว่านาฬิกาอาจไม่ได้พัง แต่กำลังรอเวลาอื่นที่ไม่ใช่เวลาของมนุษย์ เช้าวันถัดมา เขาพบแผนที่เก่าแผ่นหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ฝานาฬิกา กระดาษเหลืองกรอบมีรอยดินสอขีดเส้นนำไปยังอ่าวเล็กๆ ที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ปัจจุบัน กลิ่นอับของกระดาษทำให้เขานึกถึงห้องเก็บของบนเรือสมัยเด็ก ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนแยกไม่ออก เขาเช่าเรือประมงเก่าเพื่อตามรอยแผนที่ แม้ชาวบ้านจะเตือนว่าอ่าวนั้นเป็นเขตอันตรายที่เรือมักหายโดยไม่มีเหตุผล ทะเลในวันนั้นสงบนิ่งผิดปกติ ราวกับกลั้นหายใจรอคอยบางอย่าง นาฬิกาพกกลับมาเดินอีกครั้ง ทันทีที่เรือแล่นออกจากฝั่ง เมื่อถึงอ่าวลับ หมอกหนาทึบปกคลุมทุกทิศทางจนมองไม่เห็นเส้นขอบฟ้า เงาของเรือเก่าลำมหึมาปรากฏขึ้นราวกับผุดมาจากอดีต ไม้กระดานและเสากระโดงดูคุ้นตาอย่างน่าประหลาดใจ หัวใจเขาหนักอึ๋งเมื่อเห็นชื่อเรือเดียวกันของพ่อสลักอยู่ข้างลำ เขาก้าวขึ้นเรือด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตเหมือนเสียงต้อนรับและคำเตือนในคราวเดียว นาฬิกาพกในมือเริ่มร้อนขึ้นราวกับมีชีวิต ความจริงที่เขาหนีมาทั้งชีวิตกำลังรออยู่บนดาดฟ้าเรือเก่าลำนี้ บนดาดฟ้าเรือเก่าอากาศเย็นเฉียบผิดปกติ แม้แสงแดดจะส่องผ่านหมอกลงมาเป็นริ้วๆ ผู้ชายเดินผ่านเชือกผุและถังเหล็กขึ้นสนิมพร้อมความรู้สึกเหมือนกำลังก้าวย้อนเวลา นาฬิกาพกในมือเดินช้าลงทุกย่างก้าว ราวกับไม่ต้องการให้เขาไปถึงจุดหมาย เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อน ทั้งที่รู้ว่าบนเรือมีเพียงเขาคนเดียว และในใจเขาเริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งที่รออยู่คือความจริง หรือบทลงโทษจากอดีต เขาพบห้องกัปตันที่ประตูเปิดแง้มไว้เหมือนมีใครเพิ่งออกไป โต๊ะทำงานยังมีแผนที่เดินเรือเก่าและบันทึกที่หมึกเลอะเลือนตามกาลเวลา เมื่อเขาแตะสมุดบันทึก ภาพพ่อในชุดกัปตันก็ผุดขึ้นมาในความทรงจำอย่างชัดเจน เสียงติ๊กตอกของนาฬิกากลายเป็นจังหวะเดียวกับลมหายใจของเขา และความกลัวที่ฝังดึกก็เริ่มเผยตัวออกมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ บันทึกเล่มนั้นเล่าถึงการเดินเรือครั้งสุดท้าย ที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดและการตัดสินใจที่ไม่อาจย้อนกลับ ผู้ชายอ่านไปมือก็สั่นไป เมื่อพบชื่อตัวเองถูกเขียนไว้ในหน้าสุดท้าย พ่อของเขาเชื่อว่าเวลาไม่ใช่เส้นตรง และนาฬิกาพกคือกุญแจในการแก้ไขบางสิ่ง ความจริงข้อนั้นทำให้เขารู้ว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เสียงประตูไม้ปิดดังขึ้นเองทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว หมอกภายนอกหนาแน่นจนมองไม่เห็นทะเลรอบเรืออีกแล้ว นาฬิกาพกหยุดเดินอีกครั้ง แต่เข็มกลับหมุนถอยหลังอย่างช้าๆ หัวใจเขาเต้นแรงเมื่อรู้สึกว่าเรือกำลังเคลื่อนที่ ทั้งที่ไม่มีใครควบคุม และความหวาดหวั่นเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นการยอมรับชะตากรรม เรือแล่นฝ่าหมอกไปยังพื้นที่ที่ไม่ปรากฏในแผนที่ใด เสียงทะเลเงียบสงั่นราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ ผู้ชายเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นไม่ได้น่ากลัว แต่เต็มไปด้วยความเศร้า และเขารู้ว่านั่นคือเสียงของผู้ที่ไม่เคยได้กลับฝั่ง บนดาดฟ้าเรือเขาพบเงาคนยืนมองทะเลอยู่ไกลๆ รูปร่างนั้นคุ้นตาจนหัวใจเขาแทบหยุดเต้น แม้จะไม่เห็นใบหน้า แต่เขารู้ทันทีว่าเป็นใคร นาฬิกาพกในมือร้อนจัดราวกับจะละลาย และความคิดเรื่องการให้อภัยเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆในใจเขา เงานั้นหันกลับมาช้าๆ เผยใบหน้าที่แก่ชรากว่าความทรงจำ แต่ดวงตายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม ผู้ชายไม่อาจเปล่งเสียงใดออกมาได้ แม้คำถามมากมายอัดแน่นในอก พ่อของเขายิ้มบางราวกับเข้าใจทุกสิ่งโดยไม่ต้องพูด นาทีนั้นเวลาทั้งหมดดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เพื่อให้พ่อลูกได้มองหน้ากันอีกครั้ง พ่อเล่าว่าเรือไม่เคยจม แต่ถูกผูกอยู่กับช่วงเวลาที่ผิดพลาดจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว นาฬิกาพกถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ใครบางคนกลับมาแก้ไขสิ่งที่ค้างคา ผู้ชายเริ่มเข้าใจว่าตนเองคือคนที่ถูกเลือก ไม่ใช่เพราะความกล้า แต่เพราะความรู้สึกผิดที่ยังไม่จางหาย และบาระนี้หนักหนากว่าที่เขาเคยคาดคิด ทะเลเริ่มปั่นป่วนอีกครั้งเมื่อการสนทนาสิ้นสุด พ่อบอกว่าเรือจะเป็นอิสระได้ก็ต่อเมื่อเขายอมรับอดีต โดยไม่พยายามเปลี่ยนมัน นาฬิกาพกเริ่มเดินเป็นจังหวะปกติ ราวกับตอบรับคำพูดนั้น ผู้ชายหลับตาลงพร้อมน้ำตาที่เอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว และตระหนักว่าการปล่อยวางอาจเจ็บปวดที่สุด เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงาของพ่อหายไปพร้อมกับหมอกที่ค่อยๆ จางลง เรือเก่าเริ่มผุพังและจมหายไปต่อหน้าต่อตาอย่างสงบ นาฬิกาพกในมือหยุดเดินอย่างถาวร แต่กลับรู้สึกเบาราวกับปลดบาระทั้งชีวิต ผู้ชายยืนอยู่บนเรือประมงลำเดิมกลางทะเลเปิด พร้อมหัวใจที่แม้จะเต็มไปด้วยความสูญเสีย แต่ก็เริ่มเรียนรู้ที่จะเดินต่อไป เมื่อเรือประมงพาเขากลับถึงฝั่ง ท่าเรือเดิมดูเงียบกว่าที่เคยเหมือนโลกเพิ่งผ่านเหตุการณ์สำคัญบางอย่าง ผู้ชายก้าวลงจากเรือพร้อมนาฬิกาพกที่ไม่เดินอีกต่อไป แต่ก็ยังอุ่นอยู่ในอุ้งมือ เสียงคลื่นที่เคยคุ้นกลับฟังดูอ่อนโยนขึ้นอย่างประหลาดใจ ราวกับทะเลเองก็รับรู้การจากไปของเรือเก่าลำนั้น และในใจเขาเริ่มเกิดความว่างเปล่าที่ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นพื้นที่สำหรับการเริ่มต้นใหม่ คืนแรกที่กลับมานอนในห้องพัก เขาฝันถึงท้องทะเลที่สงบไร้หมอก ไม่มีเรือ ไม่มีเสียงฮูด มีแต่แสงดาวสะท้อนผิวน้ำอย่างเงียบสงั่น เมื่อตื่นขึ้นเขาพบว่านาฬิกาพกถูกเปิดฝาไว้เอง เข็มหยุดนิ่งที่เวลาเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่ความรู้สึกในอกเขากลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะความทรงจำที่บาดลึกเริ่มกลายเป็นรอยแผลสกรรมที่ไม่เจ็บแล้ว ผู้ชายเริ่มเดินสำรวจเมืองท่าอีกครั้งด้วยสายตาที่ต่างออกไป เขาเห็นร่องรอยของอดีตในทุกซอกมุม แต่ไม่รู้สึกอยากหลบหนีเหมือนก่อน ร้านค้าเก่าที่เคยทำให้เขาเจ็บปวด กลับเต็มไปด้วยความทรงจำอ่อนโยน เสียงหัวเราะของเด็กๆ ริมน้ำทำให้เขารู้ว่าชีวิตก็ยังคงเดินต่อไป ไม่ว่าอดีตจะหนักหนาเพียงใด และนาฬิกาพกในกระเป๋าเสื้อก็เหมือนพยานเงียบของการเปลี่ยนแปลงนี้ ชายชราผู้ดูแลท่าเรือมองเขาด้วยแววตาแปลกไปเมื่อเห็นนาฬิกาพกอีกครั้ง ชายชราบอกว่าเมื่อคืนมีคนฝันเห็นเรือเก่าลำหนึ่งลอยออกสู่ทะเลอย่างสงบโดยไม่หวนกลับมาอีกต่อไป ผู้ชายฟังแล้วไม่รู้สึกตกใจ มีแต่ความโล่งใจบางอย่างไหลผ่านหัวใจ เขาเริ่มเข้าใจว่าการจากลาไม่ได้หมายถึงการสูญเสียเสมอไป แต่บางครั้งคือการปลดปล่อย วันหนึ่งเขานำบันทึกเก่าของพ่อที่เก็บได้จากเรือมานั่งอ่านริมทะเลอีกครั้ง ตัวอักษรที่เคยหนักอึ๋งกลับอ่านได้ง่ายขึ้น เหมือนเวลาช่วยขัดเกลามาหมาย เขาพบข้อความที่พ่อเขียนถึงความหวังว่าจะได้เห็นลูกชายใช้ชีวิต โดยไม่ถูกอดีตพันธนาการ ประโยคนั้นทำให้เขานั่งนิ่งอยู่นานพร้อมน้ำตาที่ไม่ขมขื่นเหมือนก่อน และในที่สุดเขาก็ยิ้มออกมาได้จริง ๆ ผู้ชายตัดสินใจซ่อมแซมห้องพักเล็กๆ นั้น ให้กลายเป็นร้านซ่อมนาฬิกาเล็กๆ ริมท่าเรือ แม้ตัวเขาเองจะไม่ใช่ช่างฝีมือดีนัก แต่การได้จับกลไกเวลาในแต่ละวันทำให้จิตใจเขาสงบ นาฬิกาพกเรือเก่าถูกวางไว้บนชั้นสูงสุดไม่ใช่เพื่อซ่อม แต่เพื่อระลึก เขาเริ่มรู้สึกว่าการดูแลเวลาของผู้อื่นคือการเยียวยาเวลาของตัวเอง ข่าวลือเรื่องเรือผีค่อยๆ จางหายไปจากเมืองท่าเหมือนหมอกยามเช้า ชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ราวกับไม่เคยมีเรื่องลึกลับเกิดขึ้น ผู้ชายมองเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยความเงียบสงั่น เพราะเขารู้ว่าบางเรื่องไม่จำเป็นต้องถูกจดจำในประวัติศาสตร์ การที่มันจบลงอย่างสงบก็เพียงพอแล้ว และนาฬิกาพกที่ไม่เดินก็ยืนยันความคิดนั้นอย่างหนักแน่น บางคืนเขายังฝันถึงพ่อ แต่ไม่ใช่ภาพเรือหรือพายุอีกต่อไป หากเป็นภาพคนสองคนนั่งเงียบๆมองทะเลเดียวกัน ความฝันเหล่านั้นไม่ทิ้งความเจ็บปวดไว้เมื่อเขาตื่นขึ้น แต่กลับทิ้งความอบอุ่นแผ่วเบาในใจ เขาเริ่มเชื่อว่าความสัมพันธ์บางอย่าง ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดหรือการแก้ไขใด ๆ เพื่อให้สมบูรณ์ และการยอมรับคือรูปแบบหนึ่งของความรัก วันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งนำเรือนนาฬิกาแตกหักมาขอให้เขาช่วยซ่อม ผู้ชายใช้เวลานานกว่าปกติ แต่ก็ทำสำเร็จ เมื่อเห็นรอยยิ้มของเด็กคนนั้น เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความภาคภูมิใจที่ไม่เกี่ยวกับอดีตหรือความผิดพลาด นาฬิกาพกเรือนเก่าบนชั้นวาง สะท้อนแสงแดดวูบหนึ่ง ราวกับรับรู้ และเขาก็พยักหน้าให้มันเบาๆ ในเย็นวันหนึ่ง เขานั่งมองพระอาทิตย์ตกดินที่ท่าเรือเหมือนวันแรกที่กลับมา เมืองท่าไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่หัวใจของเขากลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นาฬิกาพกยังคงหยุดเดิน แต่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของการค้างคา หากเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางช่วงเวลาควรถูกเก็บไว้ไม่ให้เดินต่อ เขาหลับตาลงพร้อมลมหายใจยาว และรู้ว่าการเดินทางที่แท้จริงของเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฤดูฝนมาเยือนเมืองท่าอย่างเงียบงัน เม็ดฝนโปรยลงบนหลังคาสังกะสีของร้านซ่อมนาฬิกาเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ผู้ชายนั่งเช็ดเรือนนาฬิกาเก่าๆทีละเรือนด้วยความอดทนที่ไม่เคยมีมาก่อน นาฬิกาพกเรือนเก่ายังคงวางนิ่งอยู่บนชั้นสูงสุด เหมือนผู้เฝ้ามองเงียบๆ และเขาเริ่มเข้าใจว่าการไม่เร่งรีบคือของขวัญที่เวลามอบให้ ลูกค้าเริ่มเข้ามาในร้านมากขึ้นจากข่าวลือว่า เขาซ่อมนาฬิกาด้วยใจมากกว่ามือ ผู้คนเล่าเรื่องชีวิตของตนเองระหว่างรอ เหมือนร้านเล็กๆ กลายเป็นที่พักใจโดยไม่ตั้งใจ เขาฟังเรื่องเหล่านั้นอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสิน เหมือนที่เขาต้องการใครสักคนฟังในอดีต เสียงติ๊กตอกของนาฬิกาหลายเรือน ผสานกันกลายเป็นดนตรีของการดำรงอยู่ คืนหนึ่งไฟในร้านดับลงจากพายุฟ้าคะนอง เขานั่งอยู่ในความมืดพร้อมแสงเทียนเพียงเล่มเดียว เงาของนาฬิกาพกเรือนเก่าทอดยาวบนผนังเหมือนเงาเรือกลางทะเล ความทรงจำเก่าพยายามหวนกลับมา แต่ไม่สามารถครอบงำเขาได้เหมือนเดิม เขายิ้มบางๆ เมื่อรู้ตนเองไม่กลัวความมืดนั้นอีกแล้ว เขาเริ่มบันทึกเรื่องราวของลูกค้าแต่ละคนลงในสมุดเล่มใหม่ ไม่ใช่เพื่อจดจำรายละเอียด แต่เพื่อเตือนใจว่าทุกคนต่างมีเวลาที่ติดค้างเป็นของตนเอง สมุดเล่มนั้นค่อยๆ หนาขึ้นพร้อมความเข้าใจในชีวิตมนุษย์ที่หลากหลายมากขึ้น นาฬิกาพกเรือนเก่าถูกวาดลงในหน้าแรกของสมุด เป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้น และเขารู้สึกว่าการเขียนคือการเยียวยาอีกแบบหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง หญิงสาวแปลกหน้ามองนาฬิกาพกเรือนเก่าด้วยแววตานิ่งลึก เธอบอกว่าเคยเห็นนาฬิกาแบบเดียวกันบนเรือลำหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน คำพูดนั้นทำให้หัวใจเขาสั่นไหวเล็กน้อย แม้จะพยายามสงบ เธอไม่ได้ถามอะไรต่อและเพียงทิ้งรอยยิ้มไว้ก่อนจากไป แต่ความรู้สึกว่าบางเรื่องยังไม่จบก็กลับมาอีกครั้ง หลังจากวันนั้นเขามักนึกถึงหญิงสาวคนนั้นโดยไม่รู้ตัว ความคิดนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัวเหมือนก่อน หากเป็นความสงสัยที่อ่อนโยน เขาเริ่มตั้งคำถามว่า นาฬิกาพกเรือนเก่าอาจไม่ได้จบหน้าที่ของมันเพียงแต่การปลดปล่อยเรือ นาฬิกาที่หยุดเดินอาจยังคงทำงานในรูปแบบอื่นที่ไม่ต้องใช้เข็มเวลา คืนหนึ่งเขาฝันถึงทะเลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้ำใสและสงบนิ่ง ใต้ผิวน้ำมีนาฬิกามากมายลอยอยู่เหมือนดวงดาวในท้องฟ้ากลับด้าน พ่อของเขายืนอยู่ไกลๆและพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร ความฝันนั้นไม่ทิ้งคำถาม แต่ทิ้งความมั่นใจบางอย่างไว้ในใจเขา เขาตื่นขึ้นมาพร้อมความตั้งใจใหม่ในการใช้ชีวิต เขาเริ่มซ่อมนาฬิกาอย่างพิถีพิถันยิ่งขึ้น ราวกับแต่ละเรือนคือเรื่องราวที่ต้องได้รับเคารพ เวลาไม่ได้เป็นศัตรูอีกต่อไป แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ควรรับฟัง นาฬิกาพกเรือนเก่าบนชั้นวางส่องแสงอ่อนๆในแสงเช้า เหมือนการยืนยันเงียบๆ เมืองท่ากลับมาคึกคักอีกครั้งเมื่อฤดูท่องเที่ยวเริ่มต้น เสียงเรือ เสียงผู้คนและกลิ่นทะเลผสมกันเป็นชีวิตชีวา ที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน เขานั่งมองผู้คนผ่านหน้าต่างร้านด้วยหัวใจที่สงบอย่างประหลาดใจ ความโดดเดี่ยวที่ติดตัวเขามานานค่อยๆเลือนหายไปโดยไม่ต้องเอ่ยลา ในเย็นวันหนึ่งเขาหยิบนาฬิกาพกเรือนเก่าลงจากชั้นวางเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เขาเปิดฝามองเข็มที่หยุดนิ่ง โดยไม่รู้สึกเสียดายหรืออยากให้มันเดินอีกต่อไป ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอเหมือนทะเลในวันที่ไร้คลื่น และเขารู้ว่าบางสิ่งกำลังรออยู่ข้างหน้าอย่างเงียบๆ เหมือนเวลาที่แท้จริง หลังจากหยิบนาฬิกาพกลงมาจากชั้นวาง ผู้ชายเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในทุกวัน แม้เข็มจะไม่เดิน แต่เขากลับรู้สึกเหมือนเวลาของตนเองเริ่มไหลอย่างราบรื่น ลูกค้าที่เข้ามาในร้านมักเล่าว่า รู้สึกสบายใจผิดปกติเมื่ออยู่ใกล้นาฬิกาพกเรือนเก่า ราวกับมันดูดซับความกระวนกระวายออกไปอย่างเงียบๆ และเขาก็เริ่มยอมรับบทบาทของตนเองในฐานะผู้เฝ้ามองเวลาเหล่านั้น หญิงสาวแปลกหน้าคนนั้นกลับมาอีกครั้งในเช้าวันที่ทะเลสงบ เธอแนะนำตัวและเล่าว่า ปู่ของเธอเคยเป็นลูกเรือบนเรือลำนั้นเมื่อหลายปีก่อน คำพูดนั้นทำให้หัวใจเขาสั่นไหวเล็กน้อย แม้จะพยายามสงบ เธอไม่ได้ถามอะไรต่อและเพียงทิ้งรอยยิ้มไว้ก่อนจากไป แต่ความรู้สึกว่าบางเรื่องยังไม่จบก็กลับมาอีกครั้ง ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นโดยไม่เร่งรีบ เธอมักนั่งฟังเสียงนาฬิกาในร้าน เหมือนกำลังฟังเรื่องเล่าที่มองไม่เห็น ผู้ชายพบว่าการแบ่งปันความทรงจำไม่ได้ทำให้บาดแผลเปิดอีกครั้งอย่างที่กลัว หากกลับทำให้มันหายใจได้ เงาของนาฬิกาพกเรือนเก่าบนผนัง เหมือนเชื่อมโยงอดีตของทั้งคู่เข้าด้วยกันอย่างแผ่วๆ วันหนึ่งเธอขอให้เขาพาไปที่อ่าวเดิมที่เรือเคยปรากฏ แม้ความลังเลจะผุดขึ้นในใจ แต่เขาก็ตกลง ทะเลในวันนั้นสงบและว่างเปล่า ไม่มีหมอก ไม่มีเงาเรือ มีแต่ผืนน้ำกว้างที่สะท้อนท้องฟ้าใส นาฬิกาพกในมือเขาเย็นเฉียบเหมือนเพียงวัตถุธรรมดา และเขารู้ว่าที่แห่งนั้นได้ทำหน้าที่ของมันเสร็จสิ้นแล้ว หญิงสาววางดอกไม้ลงบนผิวน้ำโดยไม่พูดอะไร ผู้ชายยืนอยู่ข้างๆ รับรู้ถึงความเศร้าที่ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย คลื่นเล็กๆ พาดดอกไม้ลอยห่างออกไปช้าๆ เหมือนการอำลาที่ไม่เร่งรัด นาทีนั้นเขาเข้าใจว่าการจดจำไม่ได้หมายถึงการยึดติดเสมอไป แต่คือการยอมให้สิ่งที่จากไปมีที่อยู่ในใจอย่างสงบ หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆ เติบโตอย่างเงียบๆ เขาไม่จำเป็นต้องพูดถึงอดีตตลอดเวลาเพื่อรับรู้มัน การนั่งเงียบๆในร้านซ่อมนาฬิกากลับเพียงพอ นาฬิกาพกเรือนเก่าถูกย้ายมาวางใกล้หน้าต่างรับแสงแดดอ่อนๆ เหมือนการเปิดพื้นที่ใหม่ให้มันหายใจ คืนหนึ่งผู้ชายฝันถึงพ่ออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีทะเลหรือเรือ มีแต่สนามหญ้าโล่งกับท้องฟ้ากว้าง พ่อยืนอยู่ไกลๆโบกมืออย่างเรียบง่ายโดยไม่เกลียกชื่อเขา ความฝันนั้นสั้นแต่ชัดเจนเหมือนคำลาอย่างสมบูรณ์ เมื่อเขาตื่นขึ้นมา หัวใจของเขาเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาสังเกตว่านาฬิกาพกเรือนเก่าเริ่มมีรอยคราดเล็กๆ บนฝา เหมือนกาลเวลากำลังคืนมันสู่ความเป็นวัตถุธรรมดา เขาไม่ได้พยายามซ่อมแซมรอยนั้น เพราะรู้ว่าบางรอยไม่ควรถูกลบเลือน นาฬิกาทุกเรือนในร้านยังคงเดินต่อไปตามหน้าที่ของมัน ขณะที่นาฬิกาพกเรือนเก่าทำหน้าที่เพียงเตือนให้เขาระลึก
ฤดูร้อนมาถึงพร้อมแสงแดดจัดและเสียงหัวเราะของผู้คนริมท่าเรือ ร้านซ่อมนาฬิกากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเมืองโดยไม่รู้ตัว ผู้ชายรู้สึกถึงความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้อย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก นาฬิกาพกเรือเก่าเงียบงันบนโต๊ะไม้เก่า เหมือนผู้เฒ่าที่นั่งมองโลกอย่างพอใจ ในวันครบรอบการหายไปของเรือเก่า ผู้ชายและหญิงสาวกลับไปที่อ่าวอีกครั้งโดยไม่ได้นัดหมายกันไว้ พวกเขายืนมองทะเลเงียบๆพร้อมกันโดยไม่ต้องพูดอะไร นาฬิกาพกเรือเก่าอยู่ในกระเป๋าเสื้อของเขาอย่างสงบนิ่ง และเขารู้ว่าความเจ็บปวดในอดีตได้เปลี่ยนรูปเป็นความเข้าใจที่อ่อนโยนแล้ว หลังวันครบรอบนั้น ผู้ชายรู้สึกว่าหัวใจตนเองนิ่งขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การตื่นเช้า เปิดร้าน และฟังเสียงนาฬิกากลายเป็นพิธีกรรมเล็กๆ ที่ช่วยจัดระเบียบความคิด เขาไม่เร่งเวลาและไม่หวังให้วันใดพิเศษกว่าวันอื่น นาฬิกาพกเรือเก่ายังคงอยู่กับเขา แต่ไม่เรียกร้องความสนใจ และชีวิตก็เริ่มไหลไปอย่างเป็นธรรมชาติ หญิงสาวเริ่มช่วยงานในร้านบ้างในวันที่เขายุ่ง เขาจัดเรียงนาฬิกาอย่างระมัดระวังเหมือนจัดวางความทรงจำ ผู้ชายมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกอ่อนโยนที่ไม่ต้องตั้งชื่อ การอยู่ร่วมกันอย่างเงียบๆทำให้เขาเข้าใจว่าความผูกพันไม่จำเป็นต้องอธิบาย นาฬิกาพกเรือเก่ารับแสงบ่ายอ่อนๆอย่างสงบ วันหนึ่งเขาตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังตั้งแต่ต้นโดยไม่ปิดบัง เสียงของเขาเรียบและมั่นคงกว่าที่คาดไว้ หญิงสาวฟังโดยไม่ขัดจังหวะและไม่แสดงความตกใจ เรื่องราวที่เคยหนักอึ้งกลับเบาลงเมื่อถูกแบ่งปัน และเขารู้สึกเหมือนได้วางของชิ้นใหญ่ลงจากบ่า เธอเล่าว่าในครอบครัวของเธอมีคนรอคอยคำตอบมาทั้งชีวิต แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่ต้องการกลับไม่ใช่ความจริงทั้งหมด หากเป็นความสงบใจ ผู้ชายเข้าใจคำพูดนั้นอย่างลึกซึ้งเป็นครั้งแรก นาฬิกาพกเรือเก่าเหมือนสั่นไหวเบาๆในความรู้สึกมากกว่าความจริง และเขารู้ว่าคำตอบบางอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นถ้อยคำ เขาเริ่มคิดถึงอนาคตโดยไม่รู้สึกผิดกับอดีต ความคิดเรื่องการขยายร้านหรือสอนเด็กๆซ่อมนาฬิกาเริ่มผุดขึ้นมา เมืองท่าไม่ใช่เพียงสถานที่แห่งความทรงจำอีกต่อไป แต่เป็นพื้นที่ของการเติบโต นาฬิกาพกเรือเก่ายังคงเงียบเหมือนยอมรับการเปลี่ยนแปลง และเขาก็ยิ้มให้มันเบาๆในคืนหนึ่งที่ลมทะเลพัดแรง เขานำกล่องไม้เก่ามาใส่นาฬิกาพกเรือเก่าอย่างทนุถนอม กล่องนั้นไม่ได้ปิดตาย แต่เปิดไว้เล็กน้อยเหมือนให้หายใจ เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนกำลังจากลา แต่เหมือนกำลังจัดที่ทางให้สิ่งสำคัญ นาทีนั้นเขารู้ว่าความผูกพันที่แท้จริงไม่ต้องการการยึดถือ วันต่อมาเขานำกล่องนั้นไปวางไว้ในมุมร้านที่แสงแดดส่องถึงเสมอ ป้ายเล็กๆข้างกล่องเขียนเพียงคำว่า เวลาและความทรงจำ ลูกค้าบางคนหยุดอ่านและนิ่งไปชั่วครู่โดยไม่ถามอะไร ผู้ชายมองภาพนั้นด้วยหัวใจสงบ เพราะเข้าใจว่าความหมายได้ถูกส่งต่อแล้ว ฤดูฝนผ่านไปอย่างรวดเร็วและเมืองท่าก็เข้าสู่ฤดูใหม่ เสียงเรือ เสียงนาฬิกาและเสียงผู้คนผสานกันเป็นชีวิตประจำวัน เขาไม่ฝันถึงเรือเก่าอีกต่อไป แต่ยังฝันถึงทะเลในรูปแบบที่อ่อนโยน ความฝันเหล่านั้นไม่ได้เรียกร้องให้ย้อนกลับ มีเพียงการยืนยันว่าเขาเดินมาถูกทาง ผู้ชายเริ่มสังเกตว่าตนเองหัวเราะง่ายขึ้นโดยไม่รู้ตัว เรื่องเล็กน้อยไม่ทำให้ใจหนักเหมือนก่อน เขาเริ่มเข้าใจว่าการเยียวยาไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยๆ ซึมเข้าไปในชีวิต นาฬิกาพกเรือเก่าในกล่องไม่เคลื่อนไหว แต่หัวใจของเขากลับเคลื่อนไปข้างหน้า วันหนึ่งเด็กหลายคนมาขอให้เขาสอนซ่อมนาฬิกา เขาเริ่มจัดมุมเล็กๆสำหรับการเรียนรู้และการลองผิดลองถูก เสียงหัวเราะและความตื่นเต้นเติมเต็มร้านอย่างอบอุ่น ผู้ชายรู้สึกว่าตนเองได้ส่งต่อบางสิ่งที่มากกว่าความรู้ และเวลาที่เขาเคยกลัวกลายเป็นเพื่อนของเขา หญิงสาวยืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มเงียบๆ เธอบอกว่าเมืองท่าแห่งนี้ดูต่างออกไปเมื่อมองผ่านสายตาเขา ผู้ชายไม่ได้ตอบ แต่รับรู้ถึงความหมายในคำพูดนั้น ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่ใช่ช่องว่างอีกต่อไป แต่เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ในคืนดาวเต็มฟ้า ผู้ชายนั่งมองทะเลจากท่าเรือเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมา แต่ความรู้สึกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เขาไม่รอคอยสัญญาณจากอดีตและไม่กลัวอนาคต ลมทะเลพัดผ่านอย่างอ่อนโยนเหมือนการยืนยันที่ไม่ต้องใช้คำพูด และเขารู้ว่าตนเองอยู่ตรงที่ควรอยู่แล้ว เขานึกถึงพ่อด้วยรอยยิ้มที่ไม่ปนความเจ็บปวด ความทรงจำยังอยู่ครบถ้วนแต่ไม่หนักหน่วงอีกต่อไป นาฬิกาพกเรือเก่าในกล่องไม้เหมือนหลับไหลอย่างสงบ เขารู้ว่าหน้าที่ของมันเสร็จสิ้นแล้ว และหน้าที่ของเขาคือการใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่า เช้าวันหนึ่ง แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างร้านอย่างอบอุ่น ผู้ชายเปิดร้านด้วยจังหวะเดิมที่คุ้นเคย แต่หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นคง ลูกค้าทักทาย เด็กๆหัวเราะ และเสียงนาฬิกาดังเป็นจังหวะชีวิต เขาหายใจลึก และรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การย้อนเวลา แต่อยู่ที่การอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มใจ ในวันหนึ่งที่ดูธรรมดา ผู้ชายยืนอยู่กลางร้านซ่อมนาฬิกาเล็กๆ ริมท่าเรือ มองเวลาเดินผ่านไปอย่างไม่เร่งรีบ นาฬิกาพกเรือเก่าเงียบงันในกล่องไม้ แต่ทิ้งความหมายไว้เต็มหัวใจ เขาเข้าใจแล้วว่าบางสิ่งไม่จำเป็นต้องเดินต่อเพื่อมีคุณค่า และเรื่องราวของผู้ชายกับนาฬิกาพกเรือเก่าก็จบลงอย่างสงบในจังหวะเวลาของมันเอง